ครับเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นสำคัญสัก 3-4 เรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องแรกก็คือที่ประชุมกกต.นะครับก็มีมตินะฮะสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคุณสุรพลเกียรติชัยากรนะครับเป็นว่าที่สสเขต8เชียงใหม่พรรคเพื่อไทยไว้เป็นการชั่วคราวคือ1ปีหลังจากมีการสืบสวนพบว่า
ก็
อาจจะกระทำผิดเนี่ยนะคุณสุรพลเนี่ยเข้าข่ายทำผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา73วงเล็บ2ก็คือว่าเสนอหรือว่าจะให้เงินทรัพย์สินอื่นๆใด
ครับ
เรื่องนี้
ก็คือคุณสุรพลนี่ก็ยืนยันนะครับว่า ไม่ได้ทำผิดในลักษณะนั้นไม่ใช่เป็นการหาเสียงเนื่องจากเขาไปทำบุญ 2,000 บาท ให้ถวายพระท่านถวายพระรูปที่เคยทำเทียนให้เขาแล้วก็จริงๆคือไม่น่าจะเข้าลักษณะการหาเสียงด้วยว่าพระไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ
อืม อืม ใช่ใช่ผมเห็นด้วยนะผม
ใช่ใช่ใช่
แต่ทางกกต.ก็คือให้ใบส้มไปแล้วก็คือเท่ากับว่าคุณสุรพลนี่ก็จะต้องโดนตัดสิทธิ์1ปีนะครับไม่สามารถลงเลือกตั้งได้แล้วก็จะต้องมี
เห็นด้วย
โอ้โห
การเลือกตั้งใหม่ในเขต8เชียงใหม่นะครับก็คือ ใช้ผู้กรณีใบส้มนี่เขาจะมีการใช้ผู้สมัครสสชุดเดิมใช้ผู้สมัครสสชุดเดิมในแต่ยก
หมายถึงพรรคอื่นๆ
ใช่ครับ
ใช่แต่เพื่อไทยลงไม่ได้
แต่เพื่อไทยจะลงไม่ได้อีกแล้วแล้ว
อ๋อลงไม่ได้เปลี่ยนคนก็ไม่ได้
ลงไม่ได้เลย ไม่ได้
เปลี่ยนคนไม่ได้ก็คือพูดง่ายๆว่า
อ๋อ ก็คะแนนก็หายสิถ้าอย่างนี้
หายดิ
ก็จริงๆคือเพื่อไทยเขาได้เป็นอันดับหนึ่งเนาะคะแนนเขา
คือง่ายๆงานนี้คุณสุรพลเนี่ยเขาได้ห้าเขาได้ที่หนึ่งเขาได้ 50,000 คะแนน50,000คะแนนนี่ถูกลบทิ้งไปเลยนะ
ได้ที่หนึ่ง
ครับ
ถูกลบไปไม่พอเพื่อไทยส่งสสคนใหม่ก็ไม่ได้แล้วคุณสุรพลต้องเว้นวรรคไป1 ปีเสร็จแล้วจัดการเลือกตั้งใหม่ไอ้สสที่ได้ที่2ที่3ที่4ถึงที่7ที่8ที่9แล้วก็ตามพวกนี้ต้องมาลงใหม่
อ๋อแล้วเขาไปอุทธรณ์ไปอะไรไม่ได้เหรอเนี่ยเขาก็บอกแล้วนี่ว่าเขาไปทำบุญน่ะ
ไม่ได้เขาบอกเขายังบอกเลยเขายังอ้างว่าเขาถูกกลั่นแกล้งเขาบอกจริงๆเนี่ยเขารู้เรื่องนี้มานั่นแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่งรู้ไม่นาน
เขาบอกว่าเอ๊ะมันทำไมก็พระก็ในเมื่อพระก็ลงคะแนนให้ก็ไม่ได้แล้วเขาก็ถวายปัจจัยเพราะว่าทำบุญ
คือเขาจะไปทำทำไมล่ะใช่ไหมถ้าจะซื้อเสียงจริงไปซื้อกับคนที่
ไม่ แล้วผมไม่
เลือกตั้งเขาดีกว่า
เข้าใจกฎหมายว่าทำบุญแล้วมันมีปัญหาอะไรอ่ะ
โหมัน
คือกกต.ก็ไม่ชี้แจง
ถ้าจะลงเลือกตั้งปุ๊บทำบุญไม่ได้หยุดทำบุญไปก่อนไหมช่วงนี้ไหม
หรือว่าเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเราเนี่ยไปงานแต่งงานบวชเนี่ยใส่ซองได้ป่ะ
อ๋อใช่ เขาห้ามจริงๆนะเรื่องนี้
เขาห้ามไม่
โอ้โห
เขาห้ามหมด
แต่กฎหมายมันห้ามจริงๆโอเคแต่ผมกำลังบอกกฎหมายมันหยุมหยิมไงมันเกินไป
แล้วก็
แล้วคุณต้องไปดูเถอะว่าจริงๆแล้วเจตนาอยู่ตรงไหนอะ แล้วพระองค์นั้นไปลงคะแนนเสียงแกปะเปล่า
ไม่จริงๆเราจะบอกว่าเรื่องนี้มันเคยมีรายงานข่าวในที่ประชุมพรรคพลังประชารัฐเหมือนกันนะ
ครับ
คือเขาบอกว่าในที่ประชุมสักหลายวันก่อนที่ประชุมพรรคพลังประชารัฐมีเตือนกันเลยเพราะว่ามีว่าที่สสบางคนที่เป็นคนใหม่เนี่ยก็พูดประมาณว่าสอบได้แล้วชนะแล้วเราก็จะต้องแบบไปทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเขามีสั่งในที่ประชุมเลยตราบใดที่ไม่รับรองผลเงียบ
เขาห้ามเลย
ห้ามทำ
ห้ามทำอะไรตราบใดที่ไม่รับรองผล
ไม่มันคือมันทำให้ผมว่าทำให้ระบบการใช้ชีวิตของมนุษย์กับ การมีความสัมพันธ์กับคนอื่นมันเปลี่ยนไปอ่ะ
วัฒนธรรมอ่ะ มนุษย์
อ้าวนะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวก็รอดูเลือกตั้งใหม่นะครับว่า
ครับ
ทางคุณ แสวงบุญมี รองเลขาธิการกกต.บอกว่าการเลือกตั้งใหม่จะเป็นภายหลังวันที่9พฤษภาคมนี้แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากในการเลือกตั้งเนี่ย เนื่องจากวันที่9เนี่ยเราทราบว่าจะมีการรับรองผลใช่ป่ะเขาก็บอกสามารถรับรองไปก่อนได้เพราะจำนวนสสที่ขาดมันแค่คนเดียว
อืม อืม ครับ
แต่ทีนี้ก็คือ หลังจากเนี้ยก็ค่อยมาคิดกันใหม่โอเคมันอาจจะมีค่าบัญชีรายชื่อที่เปลี่ยนก็ค่อยมาคำนวณกันใหม่ได้ทีหลัง
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกตั้งหลังวันที่9เลือกตั้งหลังวันที่9ไปเลยแล้วที่สำคัญก็คือ มีคนสงสัยว่าแล้ววันที่9เนี่ย กกต.จะรู้สูตรคำนวณสสปฏิริษีหรือยัง ก็คุณแสวงก็บอกว่าจริงๆก็คือเดิมนะครับตอนแรกตอนที่เขาพูดตอนเช้าเนี่ย
อืม
ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีมติลงมาว่ากกต.ใช้สูตรในการคำนวณสูตรไหนถูก
อืม
เราก็มีสูตรที่เราจะใช้อยู่แล้วซึ่งจะใช้สูตรนั้นคำนวณไปก่อน
อ้าว เออ
ดังนั้นก็คือวันที่9ยังไงยืนยันว่ารับรองผลแน่
คือคุณได้รู้สส
อ้าว
อย่างเป็นทางการแน่นอน
เอางั้นไปเรื่องนั้นเลยครับตอนเย็นนะฮะช่วงเย็นๆครับศาลรัฐธรรมนูญนะฮะได้เผยแพร่เอกสารข่าวนะฮะกรณีที่กกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา
อ่า
210 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 นะฮะที่ขอให้กกต.เนี่ยช่วยพิจารณาหน่อยนะว่าพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 128 เนี่ยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 91 หรือเปล่านะฮะรวมถึงประเด็นสำคัญก็คือว่าที่ยื่นไปน่ะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยช่วยตีความให้หน่อยว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนว่าอย่างนี้เนี่ย
อืม
หมายถึงว่าให้กกต.เนี่ย เรียกว่าคำนวณสูตรปฏิริษียังไงนะฮะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงครับ
อ่าอ่า
ศาลรัฐธรรมนูญก็
ไม่รับใช่ไหม
ไม่รับคำร้องครับศาลรัฐธรรมนูญก็บอกง่ายๆว่าในกระบวนการยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเนี่ย
อืม
มันต้องเกิดขึ้นว่าการใช้อำนาจหน้าที่ของกกต.เกิดขึ้นแล้วก่อน
ใช้ไปแล้วนี่ยังไม่ได้ใช้
แล้วก็มี นี่ยังไม่ได้ใช้เลย
เออ
คือพูดง่ายๆว่า
ยังไม่ใช่เลยคือคุณยังไม่ได้ไปอ่านกฎหมายเลยอ่ะคุณยังไม่ได้ทำงานตรงนั้นเลยอ่ะ
คือมันต้องให้เกิดปัญหาก่อนถึงจะมาให้เขาวินิจฉัยตัดสิน
เออ ก็มันเป็นไปได้ไหมเพราะเขาคิดว่าถ้าเขาใช้สูตรนี้เนี่ยเกิดปัญหาแน่นอนเพราะทุกพรรคการเมืองแม่งไม่ยอมเลยยื่นตีความก่อน
ก็นี่ไง
ก็เขาก็คิดอย่างนั้นไงแต่ปัญหาก็คื
เขาเลยต้องยื่น
อ ก็ยังไม่มีคู่ขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยเขาแค่บอกว่าตีความศาลรัฐธรรมนูญตีความหน่อยว่าวิธีนี้ถูกหรือเปล่าซึ่งคุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ
เออ
เลขาอนาคตใหม่เขาก็บอกคือถ้าคุณทำลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นซุปเปอร์รัฐธรรมนูญไปเลยนั่นคือ
อืมอืมอืม
ยังไม่เกิดความขัดแย้งอ่ะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญรับรองวิธีคิดหมดแล้วต่อไปใครมีอะไรต้องกลับไปที่หน่วยงานเดียวเหรอ
เอาง่ายๆกบคุณพีศาลท่านบอกง่ายๆภาษาชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
อืม
คุณน่ะไปทำหน้าที่คุณ
อืม
มันเป็นกฎหมายที่คุณต้องรู้คุณก็ไปทำหน้าที่คุณก่อนแล้วมีปัญหาน่ะถ้ามีคนเขาร้องมาค่อยมาบอกผม
อืม เออ เออ
นั่นเขาสอนคุณไว้คุณทำหน้าที่คุณก่อน
คุณยังไม่ได้ทำงานของคุณเลยยังไม่ได้ทำหน้าที่เลย
แล้วหน้าที่คุณจริงๆเนี่ยนะคุณเป็นกรรมการเนี่ยจัดการแข่งขันนะคุณต้องรู้กฎกติกาของคุณเองตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว
เออ
ไม่ใช่ไม่รู้กฎกติกาแล้วมาถามว่าตกลงฉันจะใช้กติกาไหน
เอาแล้วที่เลือกไปนี่มึงเลือกถูกกันไหมเนี่ย
แล้วผมจะเดาเลยนะว่าจะใช้สูตรไหนรู้ไหมถ้าศาลออกรูปว่าฉันไม่รับเธอไปดูกันเอาเองเนี่ย
สูตรพรรคเล็ก
มันจะออกสูตรว่าพรรคเล็กได้กันเพียบเลย
พรรคเล็กได้กันเพียบก็เจอไอ้พรรคการเมืองอื่นเพื่อไทยอะไรต่างๆก็ร้องอีก็ดิ
ก ตอนนั้นไปร้องแล้วเนี่ยคราวนี้ค่อยส่งศาลรัฐธรรมนูญได้แล้วเพราะมันมีความเห็ ห็นมันมีความขัดแย้งแล้วไงมันมีเรื่องที่ศาลต้องวินิจฉัยแล้ว
โอ้ โหมันจะมีอะไรยุ่งกว่าการเมืองไทยอีกวะเนี่ยช่วงนี้
ไม่ แล้วมันจะอะไรรู้ไหมคุณไปแจกใบส้มเมื่อกี้แจกใบส้มของเพื่อไทยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวคะแนนเนี่ยพรรคที่ได้คะแนนเพื่อไทยจะหายไป 50,000 นะไอ้คะแนนดิบคะแนน popular เนี่ยนะแล้วมันอาจจะไปเพิ่มให้กับพลังประชารัฐเพราะเขาได้ที่2 แล้วเขาต้องลงใหม่ถูกไหม
ครับ ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องร้องเรียนตามมาแบบคราวนี้กกตที่ศาลนูนไม่หวาดไม่ไหวแน่
คือจะร้องคือมันทำนายได้เลยว่ามันใช้สูตรพรรคเล็กรับรองไปก่อนแน่ๆเพราะวันนี้กกตจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมนะครับ
ชัดเจนอยู่แล้วผมดูก็รู้
เขาทำท่าจะเอาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหม
กกตวันนี้จะเอาเรื่องมติศาลรัฐธรรมนูญเข้าที่ประชุมแล้วก็
เขาจะไปอ้างตารางที่ทำกันไว้ก่อนหน้านั้นไงมันจะมีอยู่แล้วกลายเป็นว่าไม่ต้องทุกพรรคนะครับที่ได้ 71,000 คะแนนกว่าๆเนี่ยถึงจะได้สสเพิ่งมี1คนพรรคที่ได้ 30,000 60,000 40,000 ต่ำกว่านี้ก็กลายเป็นได้ก็ได้กันด้วยหมด
ก็ลองดูแล้วดูจะทำไปเนี่ยจะมีคนไปร้องหรือเปล่า
คือตอนนี้ต้องไปลุ้นว่ากกตแต่ผมเดาว่าสูตรนี้แหละ
ระวังแล้วกันเนอะ
ก็พูดง่ายๆว่าหลังวันที่9เนี่ย รับรองไปก่อนแล้วพอหลังวันที่9ก็ร้องกันระเบิดเถิดเทิงอีกเพียงแต่ว่าหลังจากแต่ว่าพอรับรองไปก่อนปุ๊บเปิดยังไงก็ขอให้เปิดสภาได้ก่อนให้เลือกนายกให้ได้ก่อนแต่ละว่าเลือกนายกก็มีปัญหาอีกก็ดูพูด
ใช่ใช่ มัน
เอา
ง่ายๆว่าการเมืองไทยจะติดล็อกทั้งปีมีแนวโน้ม
เหรอ
คือกฎกติกามันทำให้สร้างปัญหา
เอามาอีกเรื่องแล้วกันนะครับกรณีของคุณธนาธรก็ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่นะฮะเห็นว่าวันนี้จะเดินทางกลับมาถึงไทยสักบ่ายๆเย็นๆนี้แหละนะ
ครับผม บินกลับมา ครับผม
มาเพื่อที่จะมา เตรียมเอกสารชี้แจงกกต.นะครับเรื่องที่ตัวเองเนี่ยถูกไปร้องว่าถือหุ้นสื่อวิลักษ์มีเดียเนี่ยนะแล้วก็
ครับ คุณสมบัติสมัครไม่ได้อ่ะ
ถูกต้องครับนะฮะเมื่อวานนี้นักข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปถามนายกนะ ถามนายกว่า เนี่ยเรื่องนี้มันที่มาที่ไปเป็นไงนายกบอกว่าไงนะโอ้โหมันไม่เกี่ยวกับคสช.
มันไม่เกี่ยวกับคสช.
ใช่ไหม อยากจะตอบเป็นครั้งที่100ว่าคสช.ไม่เกี่ยวข้องที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเป็นการสกัดดาวรุ่งจากผู้มีอำนาจอะไรประมาณเนี้ย
คือก็รูปมันก็ต้องออกแบบนั้นเขาบอกเขาคือก็ต้องยืนกระต่ายขาเดียวว่ามันก็เป็นเรื่องของกระบวนการที่เขาทำไปรัฐบาลไม่เกี่ยวกชไม่เกี่ยวเป็นหน้าที่ของกกตเขาก็ทำไปดิ
ก็จะบอก
อ่ะ
ถ้าแกตอบคสช.สั่งเนี่ยแปลก
แปลก
<laughs> ไม่ประหลาด
เหรอเหรอ
วันหลังถ้าแกตอบแล้วค่อยเอามาออก
เอออ๋อข่าวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องเขียนก็ได้
ว่าแต่ประเด็นเราว่าข่าวธนาธรที่ต้องพูดกันก็คือ
เออ เออ
จะโดนอีกคดีแล้ว
เอานั่นไง
<laughs> เนื่องจากกรณีนี้นะครับมัน
ผู้สมัครก็ไปโดนใบส้มใช่ไหม
มีผู้สมัครเขาโดนใบส้มคนหนึ่งก็คือเป็นผู้สมัครที่ถือ หุ้นส่วนอยู่ในห้างหุ้นส่วนจำกัดมา
อืม
Engineering and Service คือคุณภูเบศรเห็นหลอดนะครับอดีตผู้สมัครสสจังหวัดสกลนคร
ครับ ครับ อืม
เขาก็บอกว่า คุณธนาธรมีโอกาสที่จะมีความผิดในลักษณะที่ไปรับรองผู้สมัครที่ขาดคุณสมบัติซึ่งตามกฎหมายนี่ก็คือจะต้องมีกระบวนการเอาผิดทางอาญากับหัวหน้าพรรคในฐานะผู้สนับสนุนด้วย
อ๋อ โอ้โห
แล้วเนี่ยมีนักวิชาการหรือว่า อดีตสวบางคนบอกว่าเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละจะลากไปสู่การยุบพรรคได้
โอ้โห
แล้วไปกันถึงขนาดนั้นเลยนะ
เออ
คุณกบมาสมัครพรรคผมมีนายทะเบียนมีคนตรวจสอบคุณสมบัติอยู่แล้วใช่ไหมส่วนหนึ่ง
เออ เออ
แล้วพอส่งไปปุ๊บใครมีหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติอีกก็กกตแหละต้องตรวจสอบ
อืม
เอาแล้วไม่รู้เหรอกกตไม่รู้ตั้งแต่แรกเหรอ
เขาก็บอกว่า
คุณจะไปโทษพรรคอย่างเดียวเลย
อาจจะรู้แต่มันก็หลุดรอดไปได้แต่พรรครับมาตั้งแต่ต้นนะต้องรู้ก่อนดิ
เอ้า แล้วพรรคหลุดรอดไม่ได้เหรอ
เออ
เอ้า เรื่องแบบนี้มันต้องไปดูที่เจตนา
อืม
คือกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยมันถูกตั้งคือกฎแห่งกรรมเนี่ยมันเอาไว้เวลาเราตกนรกขึ้นสวรรค์ไม่ว่ากัน
อืม
แต่ไอ้กฎที่กติกาสังคมที่มนุษย์สร้างขึ้นเขาเรียกว่ากฎหมายเนี่ย
อืม
มันดูที่เจตนากันทั้งนั้นแหละ
อืม
คือวันนี้นะมีนักวิเคราะห์หลายๆท่านก็บอกว่าเนี่ยเคยพยายามจะฆ่าหนูทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้องคาพยพทั้งหมดเนี่ย
อืม
จนทำให้หลักกระบวนการต่างๆเนี่ยมันผิดเพี้ยนวุ่นวายไปหมด
อืม
ฆ่าหนูสองตัวล้มทั้งกระดาน
อืม
วันนี้หาหนูตัวใหม่มาเล่นอีกแล้ว
อืม
หนูชื่อธนาธร
อืม
อืม
เนี่ยกำลังจะหาหนูชื่อธนาคือผมไม่เข้าใจครับว่า คือก็ปล่อยไปดิเขาคนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกก็คุณบอกคุณจะจัดตั้งรัฐบาลกันได้อยู่แล้วอันนี้ผมมองในมิติการเมืองไม่ได้มีกฎหมายนะ
อืม
ครับ
ถ้ามองในแง่มุมการเมืองนี่บอกเนี่ยคุณต้องการจะมา ตัดแข้งตัดขาธนาธรตอนแรกอ่ะเดี๋ยวเอาเล่นเรื่องนั้นเอาเรื่องนั้นโยนไปยุบพรรคไม่ได้นี่หว่า
อืม อืม
เอาก็มาเรื่องนี้ไว้เผื่อได้วะ
อืม
คือปล่อยให้การเมืองมันไหลไปตามสภาพเถอะผมว่านะ
แหมเรื่องนี้
คือโอเคกระบวนการที่ทำก็มีหน้าที่ทำไปแต่ทำต้องให้มีไม่ไร้ความเคลือบแคลงว่าคุณกำลังทำอะไรกันอยู่แค่นั้นเอง
ครับ แล้วเหมือนตอนนี้อนาคตใหม่เขาโดนอยู่พรรคเดียวนั่นแหละ
เซกับเป๋อยู่นี่แหละ
นะ
ก็บอกนะแล้วก็บอกให้นะเราจะบอกให้วิธีที่อนาคตใหม่จะไม่โดนเลย
อะไรฮะ
ทุกคดีถอยหมดอนาคตใหม่ประกาศร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐจบเออแค่นั้นเอง
จบเลย
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ยคุณพีเฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ย
แล้วเสียงนี่นะไม่ปริ่มนะเสียงบลึ้มเลย
เออแค่นั้นเอง
จริงเหรอ
แค่นั้นเอง
คือทุกอย่างจะเฮ้ยถูกต้อง
อืม
ไม่แต่อนาคตใหม่ต้องไปกลืนน้ำลายบอกว่าตกลงว่าที่ผมประกาศเขาเรียกสัญญาประชาคมไว้ว่าผมจะไม่แตะทหารไม่ปฏิรูปกองทัพผมไม่เอาแล้วผมไม่แตะแล้ว ผมจะต่อต้านการสืบทอดอำนาจกับ
โอ้โห
ไม่เอา ผมไม่เอาละผมหนุนละ
โอ้โหทำไมผมคิดไม่ได้วะเนี่ยเรื่องนี้
เพราะเขาก็จะอ้างว่าเพราะเห็นว่าเป็นความจำเป็นต่อประชาชนมากกว่าก็ได้เลยแบบนี้เว้ยนักการเมืองพลิกลิ้นกันบ่อย
แหมนี่เราพูดตลกตลกแหมไม่
ไปเถอะ
เออก็พูดตลกตลกโอ้ไม่เป็นไรเออคิดอะไรเยอะ
ทำหรอก ขำๆขำ
<laughs> ไม่แน่นะ ไม่แน่นะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะในการเมืองไทยนะ
ๆไม่แต่คุณอย่าลืมนะถ้าเกิดไปสอยแค่อาจารย์สอยแค่คุณธนาธรสอยแค่อะไรถ้ามันไม่ถึงยุบพรรคสสก็ยังมี ถ้าอาจารย์ปิยบุตรไม่โดนอีกก็ดันอาจารย์ปิยบุตรเป็นหัวหน้าพรรคไงคุณช่อก็เป็นเลขาไปดิ
นะ
คุณพานิกาวันนี้ก็จบ
เอาไปที่อีกพรรคการเมืองหนึ่งครับเมื่อวานนี้สายๆครับพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเขาจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2562 นะครับก็ที่พรรคเนี่ยแหละฮะก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการ รับรองงบดุลนะแล้วก็ขอความเห็นชอบยกเว้นเรื่องการหยั่งเสียงเบื้องต้นตามข้อบังคับพรรคนะฮะในการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ที่จะมีขึ้นในวันที่
อืม
15 พฤษภาคมนี้แต่ว่าเห็นว่าองค์ประชุมไม่ครบนะฮะเมื่อวานนี้
ก็ตอนแรกมันก็ไม่ครบสักพักหนึ่งก็เรียกมาจนกระทั่งเปิดประชุมได้ ก็ สรุปว่ายังไม่มีการพูดถึงการร่วมท่าทีในการร่วมรัฐบาลนะครับมันแล้วแต่เขาบอกว่าขอให้เป็นมติของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ครับ
แต่ทีนี้ก็คือประเด็นสำคัญคือเรื่องเกี่ยวกับ ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งประชาธิปัตย์เนี่ยเรียกว่าแพ้หลุดลุ่ยเลย
เขาแพ้เลือกตั้งนะ
ก็เลยต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาเรื่องการเลือกตั้ง คือเราก็เข้าใจว่าเขาต้องรีบตั้งนะเพราะว่ามันก็ลางมันก็บอกเยอะว่ารัฐบาลนี้อยู่ไม่นานนะ
อันนี้เป็นข้อเสนอของคุณกสิทธิ์ ภิรมย์
กสิทธิ์ ภิรมย์ครับ
ครับ
คุณกบรู้ไหมผมมองประชาธิปัตย์นี่ผมรู้สึกว่า ผม คำจำกัดความประชาธิปัตย์สำหรับผมนะมีอยู่ 2 ชอช้ากับไม่ชัด
ครับ นะ
ไอ้แค่นี้ มันประชุมกันกี่รอบแล้วเนี่ย
เอา
มันก็เอาชัดๆไม่ดีจะเลือกก็เลือกใหม่ไป
เขาเลือก
จะร่วมไม่ร่วมก็ว่ากันไปประชุมมา2 รอบละองค์ประชุมไม่ครบ
และองค์ประชุมไม่ครบเนี่ยชุดไหนเขาไม่อยู่อ่ะ
ไม่แน่ใจผม
ไม่รู้ชุดไหน
ฮะ
ไม่แน่ใจ
อ่ะ
ชุดไหน
ผม
ก็สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ
เหรอ
ทั้งช้าทั้งไม่ชัดจะรอเอาชัวร์อะไรกันเยอะแยะ
นะไม่รอหรอกแต่ว่า
รอไม่จะรอไอ้ข้อเสนอของคุณเทพไทยเสนพงษ์ได้รัฐบาลปองดองในคนกลางเราจะได้ไปร่วมด้วยพรรคเราจะได้ไม่ต้องแตกจะได้อยู่กันแบบสงบสุขโอ้ตายเว้น
คุณชวนครับคุณชวนหลีกภัยนะครับประธานสภาที่ปรึกษาพรรคเนี่ยฮะเมื่อวานนี้ออกมาขอโทษ สมาชิกพรรคเลยนะบอกว่าขอโทษทีที่ทำให้ทุกคนไม่สมหวังก็คือแพ้เลือกตั้งนี่แหละแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะพยายามลงพื้นที่ไปทุกภาคนะฮะอันที่1ไม่ได้ที่2ก็ยังดีที่3ก็ยังดีแต่ปรากฏว่าหลุดลุ่ยไปเป็นที่4ใช่ไหม
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหพ่ายแพ้มากนะแล้วก็ ส่วนประเด็นเรื่องของหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่จะลงชิงชัยกันเนี่ยนะเห็นว่ามี3คนด้วยกันที่อยู่ในแคนดิเดตเนี่ยนะครับก็มีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับอันนี้เป็นรักษาการหัวหน้าพรรคอยู่นะฮะ
ครับผม
คุณกรณ์จาติกวณิชรักษาการรองหัวหน้าพรรคและคุณอภิรักษ์โกษโยธินอันนี้อดีตรองหัวหน้าพรรคแต่ว่าดูแล้วภาษีน่าจะจับไปที่
คุณจุลินทร์
คุณจุรินทร์มากกว่าเพราะว่า คุณชวนเขาชอบ
อืม
จะเป็นห่วงนะถ้าประชาธิปัตย์ไม่รีบปฏิรูปพรรคเลยนะผมว่าเลือกตั้งอีกครั้งคุณชวนต้องออกมาขอโทษเกือบทุกครั้งนั่นแหละ